เธอเป็นหมอประเภทไหนใดๆตรวจเอ่ย
ผมเป็นหมอรักษาเกี่ยวกับโรคฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ใช่ฮอร์โมน
ฮอร์โมนฮอร์โมน
เกี่ยวกับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อจริงๆเนี่ยคือคุณหมอต่อมไร้ท่อจริงๆคือดูแลโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายเลยจริงๆแอบน้อยใจเหมือนกันที่แบบคนไม่รู้จักว่าผมคือใครแบบต่อมไร้ท่อคืออะไรเงี้ยครับ
แล้วก็จะมีต่อมไหนไหมที่ลดอาการคันของคุณแม่ได้บ้างคุณหมอคะ
ก็คือฮอร์โมนหนึ่ง
ต้องมาปรึกษาคุณออฟครับ
คุณหมอมีอะไรที่จะสามารถตรวจได้ไหมคะ
ว่าทำไมเขาคันจังคะคันตั้งแต่เทปที่1จนถึงเทปนี้
ไม่
มึง
อุ้ยคุณหมอทราบ
อีปิงปองเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรมึงบอกมึงจะช่วยกูไม่ใช่เหรอ
ก็หนูช่วยแม่ทุกเทปหนูก็รู้สึกว่าแม่คันทุกเทปเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าตีกันอย่าตีกัน
นี่ไหนหมอต่อมไร้ท่อมาก็เลยดูหน่อยว่า
อย่าตีกัน
อ๋ออยากรู้
ทำไมแม่ไม่หายคัน
ครับ
เออ
จริงๆแล้วต่อมไร้ท่อก็เป็นฮอร์โมนทุกอย่างแต่ว่า part ที่ผมเชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นการข้ามเพศคือ
อ๋อคน transgender
ชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย จริงๆในประเทศไทยมีหมอที่ดูแลเรื่องฮอร์โมนในการข้ามเพศไม่กี่คนน้อยมากเลยถ้าเกิดมีใครสนใจก็ปรึกษาได้นะครับ
กับแรง
อุ้ยนี่เพื่อนเราต้องสนใจมากเพราะแม่คนนี้คือฮอร์โมนขึ้นลงไม่พอ
ได้นะครับได้นะครับ
คุ้มดีคุ้มลายด้วยแล้วก็มีอารมณ์ของวัยทองด้วย
นี่มึงช่วยกูใช่ไหม มึงบอกว่าเทปนี้มึงจะช่วยกูนะ
หนูช่วยเต็มที่เลยค่ะคุณแม่
อ๋อ โอเค
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายนะครับมันก็จะมีสูตรฮอร์โมนที่ถูกต้องแต่ว่าอย่างคุณผู้หญิงบางคนก็ไปซื้อยากินเองซึ่งยาคุมอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแบบหลักการแพทย์เราไม่แนะนำให้กินยาคุมเลยมันแบบผิดมากๆเลย
คือเราจะมีเพื่อนกันเลยไงแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่ามึงกินแอนโดครัวมา
ใช่ ใช่แล้วก็จะแบบว่าผิวแล้วจะดีอะไรอย่าง
อันนี้รู้สูตรนี่รู้สูตร
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วคือควรจะปรึกษาหมอป่ะเราไม่ควรแบบเราไม่ควรไปกินหรือว่าไปฉีดเอง
จริงๆคือ detail ใช่คุณออฟ
มันเยอะ
detail มันเยอะมากเลยมันแบบ
มันแล้วเฉพาะตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่คนเพราะบางตัวมันก็คนเป็นโรคตับกินไม่ได้คนเป็นโรคไตกินไม่ได้ครับเราก็ต้องดูแต่ละคนว่าตั้งต้นเป็นยังไงแล้วก็เลือกสูตรให้ถูกต้องครับ
อืม
คุณหมอดูจริงจังมาก
เนาะ
แล้วนั่งตรงนี้นะแม่หนูเหมือนแบบอากงอะแล้วมองนมนักศึกษา เนี่ยไอ้ดอกมองเนี้ย
แพลมใช่ไหมครับแพลม
ถ้าคนดูถามว่ากูถามเป็นคำถามอะไรวะคือกูหลุดเลยนะ
จิตหลุดเหรอ ลืม
หลุดอยู่